โอ้ อีน้อย
เจ้า
แล้วกับผัวมึงไปไหนเดี๋ยวเนี่ย
มาฮู้นะเจ้าแต่กี้น้องหันมันกำคุยเข้าไปในเล้าไก่พุ่นนะเจ้า
ทำคุยเหีย
เจ้า
ลูกมาไม่เจ้าก็มันจะกับคุยกับไก่อะแต่ เขาเป็นน้องไก่หมดนี่
เจ้าเข้าไปในเล้าไก่พุ่นนะเจ้า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อีตา ตรงเต็งจะซอเพลงพา มา น้องเนบดอกข้าหมายจักว่าดอกคิง เป็นลูกแม่หญิงจะดังไฟ นึ่งเข้า ลูกแม่เมื่อเจ้าอยากกินข้าวดังไฟ เข้าป่า อาหารรับประทานกับข้าวของกิน เมื่อเจ้า ข้าเจ้าแกงบอนมือเตียงยามตอนน้องตำน้ำพริกแห้งของกิน เมื่อแลงตำน้ำพริกแดงปลาทู ต้มมา ถั่วปูลวกผักกาดน้อย เล็กๆน้อยน้อยบ่าหอยน้อยจ้า แกงผัก แสงดาใส่หา ปลาซอย อย่างละเล็ก ละน้อยอร่อยคนเมือง แกงไก่ ใส่เครื่องคนเมืองกินได้ ต้มยำหน่อไม้ ขุดได้ใน ดิน ผักปัง ผักหินวิตามินครบถ้วนผั กปัง ผักหวนล้วนของดีดี
มาเป่าคุยอยู่เพกอะ เปิดไปกาดไปงานหยาบหยาบลุกมามาเป่าคุยมาพอกับไก่ <laughs> กำเดียวก็เดี๋ยวเจอแน่ไอ้ลูกเขยไอ้ลูกเขยเออ
<sighs> ไก่ปูนี่มันหายไปไหนเนี่ย มันล่างสดออกกูเมกะนี่เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวต้องไปเสาะหาแล้วเบ้ยหายบัดได้นี่ไก่ปูฮักมืดเนี่ย เอ๊ะมันหายไปตั้งใดเนี่ย หายนี่ตายหนึ่งเลยไก่ตัวนี้นี่นะ เอ๊ะมันไปไหนเนี่ยเหลือนี่ตัวเดียวเนี่ยฮะ เอ๊ะมันอยู่ตรงเนี้ยกะหายนี่ตายหนึ่งเฮ้ยเอามากุ๊ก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 วักมืดมามากุ๊ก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 มันไปตังใด
เสียงหวานเนาะ <laughs> กระเดียวมันจะหวานเหลือเก่าเนอะ <laughs> ไอ้ลูกเขยกระเดียวปะหวานหวานเนอะลูก <laughs> เอาหวานหวานเนอะลูกเนอะ เป่าเสียงหวานหวานเนอะ
กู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 เพลูกป่อง โอ้ที่มันไปหากินไก่นะบ่เฮ้ยลูกรักเฮ้ย อยู่นี่เนอะไปไก่ไหน มามามา เพ่อยู่เพ่ อ่านี่ลูกเขย ไปหากินไก่ <laughs> ตายนะมึงเอ้ยขาดทีนี่นะ เห็นแล้ว ไปไปไหนไก่ยิ้มนี่อีพ่ออย่าเป่าคุยให้ฟังกับเพลงหยางจ้าเพลงหยางเพลงหยางเห็นแล้ว <laughs> อย่าเป่าคุยให้ฟัง <coughs> มันเป็นอะไรยังเนี่ย ฮะ ไปเพชรอะไรยังเนี่ยฮะ ปะโทนี่มันพริกกูนี่เนี่ย เป้าไปมาแกล้งฮะบัตรหมูเนี่ย มันตึงโห อ๋อโล แน่นอนกันนี่เนี่ยปะโท มันเป็นไผ่บะ จะไปหาได้หูเด้อประเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะประเดี๋ยวได้ปะในโดนแน่มันโดนแน่ หูน้ำน้ำ น้องน้อง ขอน้ำเหรอ
โหไอ้เป็นอะไรยัง
เพชรนะ
ก็เข้าไปได้กินแต่มันเผ็ดอะไรยังอ่ะ
ก็นะมันเพชรอันหยังนะเดี๋ยวเนี้ย โธ่ ปกมือรู้แล้วเนี่ย โอ้ย นึกขับแล้วดิ
เจ้าไปแล้วเต้อ
โอ้ เนี่ยใส่ปอมไหนเนี่ย
ก็บอกฮู้นะแต่กี้หันป่อเตียวไปในเล้าไก่พุ่นบอกแป๊ะกันกะเจ้า
หา อีป้อ ฮะตัวไอ้แล้วไก่พี่
ไม่เห็นเจ้าแต่กี้หันป่อเตียวไปในเล้าไก่ป่ะนึกว่าแป๊ะกันละอี
อ๋อ บ้านล่างไหนก็ปะ มันแน่เอาอยู่นึงเข้าแล้วน้องเนอะ
เจ้า
เดี๋ยวก่อน ต้องไปสืบซักความจริง เด็กกินน้ำก่อน
<laughs> เดือนเพ็ญ <laughs> เดือนเพ็ญใช้เย็นที่ประเทศเน่า <laughs> มันบอกใดอ่ะกินข้าวแล้ว บรรยากาศเนี่ยงานเนี่ยเป้าคุยกับไก่เหีย <coughs> หลับแป๊ดแล้วหลับจนตายแล้วไอ้ลูกเขยที่เด็ด
อู้มันเนี่ยแต่เว้ย
<laughs> มาหูจับปอกมันน้อยไป
เดี๋ยวเถอะ มันเป็นอย่างอี้อืมน่ากูเพชรมาคำมาคำเนี่ย เดี๋ยวก่อนกูจะแก้เพชรเป็นอย่างใดดีก่อนเนอะ อ๋อ กูหันแล้วเจอแน่ ผมเมียเจอแน่กะ
แต่มันเจ็บต้องคำยากาศนี่นะแต่ น้ำท่วมไม่มีบุญเนอะ
เดี๋ยว อืม เห็นบอกอันเนี้ยของมักมัน <laughs> เดี๋ยวคำเดียวก่อนแค้นนี้ต้องจำละแค้นนี้ต้องชำละ เดี๋ยวเดี๋ยว ประเดี๋ยวมึงเจอแน่นี่ อืม เดี๋ยวมึงเจอพริกผงแน่เดี๋ยวกูจะเอาใส่อันนี้ให้มึงกิน ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอีป้อ <laughs> ผสมกันเข้าไปอีป้อ ไปเจอแน่ป้อเฮ้ย <laughs> รับรองพริกผงอันนี้ ซาบซ่านถึงหัวใจ ลงในหูคอเขย่าให้หน่อย <coughs> เพื่อความสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเจ็บต้องมืนบ่อเดี๋ยวก่อนเจอแน่ นี่ นี่นี่ อ่าก็ เจอแน่เจอแน่ โอ้ เดี๋ยวเจอแน่
มันไปกินอันหยังมาหนู อันเป็นวัดเป็นเวิร์ดนี่แต่ มันจะเป็นอย่างล่ำเรือ ยานัดเชียงวันขวดสองขวดอ่ะ เดือนเพ็ญสายเย็น <laughs> ปฏิปะควานเลย คุยนี่เสียงวันเนาะไม่ได้ยินเสียงคุยทำโน่นเนี่ย <coughs> เดือนเพ็ญ แสงเย็นเหลืองอลามอย่างดังหน้าผาดู เดือนเพ็ญ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นจะได้พ่องเป็นจะได้พ่อง
เฮ้ย ก็แสบหน้า
เพชรก็อีป้อเพชรก็อีป้อ บ่เพชรเต้าของผมก้าไอ้ห่าฮะ เพชรกอเพชรกอ
เฮ้ย เฮ้ย
อู้ยขอโทษสาบคืนตึงด่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้บอกฮะ
เป็นยังเอียกอ่ะก็คุยกี่กับเพชรขนาดอ่ะ
เฮ้ย
ป้อเนาะ
ป่ะเฮ้ยเฮ้ยป่ะ
โอ้โห